ครับสำหรับข้อที่1นะครับลักยิ้มเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่มียีนอยู่บนออโตโซมนะครับขีดเส้นใต้คำนี้เนาะนะครับยีนอยู่บนออโตโซมนะครับหากชายคนหนึ่งมีลักยิ้มนะครับซึ่งมียีนหรือคู่แอลลีลเนี่ยเป็น A ใหญ่ A เล็กนะครับแต่งงานกับหญิงคนหนึ่งที่ไม่มีลักยิ้มนะแล้วเขาก็บอกแอลลีลมาว่าเป็น A เล็ก A เล็กนะครับลูกแต่ละคนจะมีโอกาสที่จะมีลักยิ้มร้อยละเท่าใด ในกรณีนี้นะครับถ้าเราจะเริ่มแสดงวิธีทำขั้นตอนแรกนะครับนะสิ่งที่อาจารย์เน้นย้ำเลยนะครับก็คือให้พวกเรากำหนดนะครับแอลลีลแต่ละตัวก่อนว่าในที่นี้นะครับเราจะให้นะครับแอลลีลแต่ละตัวแทนอะไรบ้างเช่นแอลลีลเด่นแทนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ใช้ A ใหญ่นะครับซึ่งในที่นี้นะครับ A ใหญ่นะหนูแปลจากโจทย์แล้วเนี่ยนะครับ A ใหญ่ A เล็กคือคนที่มีลักยิ้มนะครับ พอเป็น A เล็ก A เล็กคือคนที่ไม่มีลักยิ้มแสดงว่า A ใหญ่ของเราต้องแสดงลักษณะที่มีลักยิ้มนะครับนะมี ลักยิ้มนะครับส่วน A เล็กนะครับต้องเป็นลักษณะด้อยคือไม่มี ลักยิ้ม อันนี้เป็นส่วนที่1ที่เด็กๆต้องเคลียร์นะครับแล้วก็เหมือนกับ ระบุมาให้ชัดเจนก่อนนะครับส่วนที่2คือการแสดงแผนภาพนะครับนะเป็นแผนภาพ monohybrid cross นะครับก็บรรทัดแรกจะเป็นบรรทัด P ครับบรรทัดพ่อแม่นะครับนะ ในที่นี้โจทย์ก็คือกำหนดให้เป็น A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A เล็ก A เล็กแบบนี้นะครับบรรทัดที่2ครับบรรทัดเซลล์สืบพันธุ์ครับผมนะแยกเซลล์สืบพันธุ์ออกเป็น A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A เล็กแบบนี้บรรทัดที่3ครับบรรทัด F นะครับไฟเลี้ยวนะครับนะรวมเซลล์สืบพันธุ์นะครับนะแล้วกลายเป็นลูกนะครับนะก็จับคู่ครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น A ใหญ่ A เล็กนะครับนะ A ใหญ่ A เล็ก ครับ ปึ๊บ A เล็ก A เล็ก ปึ๊บ A เล็ก A เล็ก นะครับนะเพราะฉะนั้นมาสรุปข้อมูลกันหน่อยครับนะสิ่งที่เราได้คืออะไรบ้าง1คือจีโนไทป์ครับลูกนะครับจีโนไทป์นะครับแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าการนับหรือการศึกษา รูปแบบ การเข้าคู่อัลลิวรูปแบบการเข้า คู่ อัลลิว เพราะฉะนั้นเราก็มานับดูว่าอัลลิวเข้าคู่แบบไหนบ้างนะครับจากในนี้ก็จะมี A ใหญ่ A เล็กกับ A เล็ก A เล็กเพราะนั้นหนูสรุปได้เลยว่าจีโนไทป์มี 2 แบบ คือ A ใหญ่ A เล็กและ A เล็ก A เล็ก อัตราส่วนที่เกิดขึ้นครับนะคิดเป็นอัตราส่วนคือ 2 ตำแหน่งต่อ 2 ตำแหน่ง ซึ่งก็คือ 1 ต่อ 1 นะครับ ข้อมูลต่อไปครับนะคือข้อมูลฟีโนไทป์ครับนะฟีโนไทป์ phenomenal phenomena แปลว่าลักษณะที่ปรากฏ pheno นะครับคือลักษณะ ที่ปรากฏ นะครับ ลักษณะที่ปรากฏ ในที่นี้ครับลักษณะปรากฏก็คือลักยิ้มกับไม่มีลักยิ้ม มีลักยิ้มกับไม่มีลักยิ้มนะครับ โดยที่ไม่สนใจเนาะว่าการมีลักยิ้มนั้นเป็นพันธุ์แท้หรือพันทางขอแค่มีลักยิ้มก็ถือว่านับเป็นหนึ่งแบบ นะครับ ไม่มีลักยิ้มก็นับเป็นอีกหนึ่งแบบนะครับนะในที่นี้หนูเราลองมาแปลพร้อมกันก่อน A ใหญ่ A เล็กนะครับ A ใหญ่ A เล็ก อันนี้นะครับทั้งสองแบบก็คือคนที่มีลักยิ้มเนาะมีลักยิ้ม นะครับนะ การที่มันมีแอลลูเดนกับมีแอลลูด้อยแบบนี้นะครับนะลักษณะที่ปรากฏจะปรากฏตามแอลลูเดนนะครับในกรณีนี้ม.3 เราเรียนเรื่องการข่มแบบสมบูรณ์เนาะคือ A ใหญ่ข่ม A เล็กไว้ไม่ให้ปรากฏออกมานะครับแต่ถ้าในอนาคตม.ปลายนะครับนะการข่มเนี่ยอาจจะมีกรณีที่ข่มแบบไม่สมบูรณ์ก็ได้นะครับนะแต่กรณีม.3 เราเรียนข่มแบบสมบูรณ์เพราะนั้นปรากฏตาม A ใหญ่ ซึ่งก็คือการมีลักยิ้มนะครับ ส่วน A เล็ก A เล็ก อันนี้คือไม่มีลักยิ้ม นะครับทั้งสองกรณีเลย นะครับเพราะนั้นฟีโนไทป์จึงมี2แบบเช่นเดียวกันนะครับคือ มี ลัก ยิ้ม และ ไม่มีลักยิ้ม มีลักยิ้มคิดเป็น2ตำแหน่งไม่มีลักยิ้มก็คิดเป็น2ตำแหน่งอัตราส่วนออกมาก็คือ1ต่อ1นะครับตัวเองครับโจทย์ถามตรงนี้ครับนะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือว่านะครับโอกาสที่ลูกคนนี้จะมีลักยิ้มครับเพราะนั้นเรามาสรุปกันครับ โอกาส ที่ จะมี ลักยิ้ม โอกาสทางคณิตศาสตร์เนี่ยสามารถตอบได้ทั้งในรูปของเศษส่วนก็ได้อย่างเช่นกรณีนี้เนาะนะครับมี2ตำแหน่งจาก4ตำแหน่งนะหนูก็สามารถเขียนเป็น2ใน4ตำแหน่งนี่ไง1 2จากทั้งหมด4ตำแหน่งนะครับเกิด2ใน4นะหรือเท่ากับ1ส่วน2ก็ได้หนูตอบแบบนี้ได้นะครับหรือหนูจะแปลงเป็นเศษส่วนแปลงเป็นร้อยละนะครับ1ส่วน2ก็คือคิดเป็น 50% อันนี้คือคำตอบเรียบร้อยนะครับนะ